สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 65 เนาะจีนเช้า VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 7 นะคะ 4 กับ 6 ก็ 3 1 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 9 รูดตัวเด่นเอานะ 7 ก็ 7 0 7 1 7 3 7 5 7 7 7 9 4 0 4 2 4 4 4 6 4 7 4 8 6 0 6 1 6 2 6 4 6 6 6 8 3 7 1 6 7 4 7 4 0 1 4 2 4 6 0 เนาะ นี่จับคู่ตรงนี้นี่ 3 6 6 3 3 7 7 3 4 7 7 4 7 6 6 7เด้อ อันนี้เอาไปซื้อบ่ายได้เด้อนี่ บ่ายก็เอาขึ้นไปซื้อเช้าด้วยเอาไปซื้อด้วยกันนะ VIP บ่ายตัวเด่นก็คือ 5 กับ 1 ตัวรองก็คือ 9 กับ 3 ก็ 50 51 52 53 54 57 59 เน้นรูดตัวเด่นเด้อ 10 12 13 15 17 19 90 91 93 95 97 30 31 35 36 37 39 693 951 491 193 135 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะเนี่ยเอาไปซื้อเช้าได้เด้อนี่ อันนี้ก็เอาลงมาซื้อบ่ายได้ เอาไปซื้อด้วยกันนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ กลับมาอยู่บ้านเน็ตไม่ค่อยดีเลยมันไม่มี Wi-Fi มันเลยช้าเราเลยไม่อยากจะทำละ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ